อันนี้ครับ ตัวนี้เป็นต้นแรกครับ บัดที่นี่ก็เกิดมาเรื่อยนะครับ ผมก็ตัดออก เกิดมาเรื่อย ผมก็ตัดออกนะครับ ตัดออกแต่บ่ได้ขุดครับ แล้วก็เกิดหน่อใหม่ ลำนี่ก็แก่ แล้วก็ตัวนี้ก็ต่อมาอีกครับ อันนี้ก็คือกันครับ มีอยู่ลำนี่ นี่ครับ มีอยู่ลำหนึ่งหม่องนี้ แล้วก็ต่อมาเป็นลำนี้ แล้วก็มาลำนี้ ตรงนี้ก็มาเป็นลำนี้ ผมก็สิขุดออกนะครับ ก็ขุดขายครับพี่น้อง พอดีมีผู้สั่งมา 10 ลำก็เลยขุดให้เพิ่น แต่ขุดซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ขุดบ่หลาย นี่ครับ นี่ครับ เราต้องตัดออกก่อนนะครับ ถ้าบ่ตัดออกนี่ มันจะฉีกครับ พอฉีกแล้วตามันอาจจะเสียนะครับ ต้องตัดดีๆ ครับ ถ้าเป็นเสียมก็ต้องเป็นเสียมที่หนาครับ เสียมบางๆ บ่ได้เด้อพี่น้อง น่าจะโอนะครับพี่น้อง น่าจะโอเคแล้ว โอเค ครับ ใจเย็นๆ ครับ ขุด 10 เหง้านี่ก็ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกครับ เมื่อยคือกันครับ ขุดเหง้านี่ ดินมันเหนียวครับพี่น้อง อันนี้ครับ โอ้ย อย่ามาบาป ดินมันบ่ค่อยดีครับ ดินบ่าวโชค สองสามลำครับพ่อ ตอนนี้ก็ไผ่ลวกป่าบ่ทันได้ออกนะครับ ไผ่ลวกป่าสิออกประมาณเดือนสิงหานะครับ ไผ่เลี้ยงนี่สามารถเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้ครับ เพราะว่ามีรสขมน้อยๆ แล้วก็ไม่หวานนะครับ เฮ็ดกับข้าวดีครับ แซ่บนะครับ แล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงได้ครับ แต่ว่าก็อาจจะบ่สู้ไผ่ลวกป่านะครับ เพราะว่าไผ่ลวกป่านี่สามารถเอาไว้โดนนะครับ 5-6 เดือนหรือว่า 7-8 เดือนนะครับ ครบรอบปีก็มีครับ อันนั้นคือไผ่ลวกป่านะครับ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงได้ครับ สำหรับไผ่ชนิดนี้ เพราะว่าถ้ารอไผ่ลวกป่าก็ โอ้ โดนครับพี่น้อง ประมาณเดือนสิงหาครับ โอ้ ล้างยากเลยพี่น้อง ลำนี้ ที่ผมล้างนี่คือผมอยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์มันต้องแบบใดนะครับ ถึงจะดีนะครับ ผมก็เลยล้างให้มันดีๆ ให้มันเห็นตานะครับ พี่น้องจะได้เห็นนะครับว่าเป็นลักษณะใด ดินบ่ค่อยดีครับพี่น้อง ดินชนิดนี้บ่เหมาะที่จะปลูกไผ่ครับ ต้องเป็นดินแบบดินร่วนๆ ซุยๆ จักหน่อยนะครับ โอ้ หน่อไม้แทงดีขนาดพี่น้อง อันนี้มันดินเหนียวครับ ลูกรังเลยล่ะครับ ถืกน้ำก็ฉีดบ่อยากออกนะครับ เอาดินไปนำมันก็สิหนักนะครับพี่น้อง ครับ การปลูกก็เอาไปปลูกแบบนี้เลยครับ ที่บ่าวโชคสั่งมา ตอนที่บ่าวโชคปลูกอะ เพิ่นก็เอามาแบบนี้แหละครับ ไผ่เลี้ยงนี่คือขุดเหง้าแล้วก็ส่งได้เลยครับ ปลูกได้เลย ไปถึงก็ปลูกเลย แต่ว่าตอนปลูกนี่คือการปลูกไผ่ ขุดหลุมแล้วก็ต้องใส่น้ำให้มันเป็นขี้ตมเลยครับ เอาให้เป็นโคลนเลยครับ แบบเป็นขี้ตมเลยนะครับ แล้วก็กดดินให้มันแน่นๆ นะครับ ตอนที่ปลูกแล้วนะครับ อย่าให้มันมีช่องอากาศนะครับ กดดินให้แน่นๆ จักหน่อย อย่าให้มันเป็นรูเป็นหยังโบเบนะครับ คือเอาให้มันสนิทเลยครับ กดดินแน่นๆ ปลูกแบบเป็นโคนครับ ติดเร็วครับพี่น้อง เป็นเทคนิคการปลูกนะครับ ผมก็ปลูกแบบนั้นแหละครับ ปลูกอยู่นี่ก็ 18 ก็ติดเบิดนะครับ เอาละพี่น้อง กางเกงก็เปื้อนเบิดแล้วครับมื้อนี้ ดำน้ำแกบดำนี่ละ อันนี้ครับพี่น้อง กิ่งที่ดีต้องเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ มีตา มีตานะครับ เวลาปลูกไปก็สิมีหน่อออกใหม่นะครับ อันนี้ครับ ฝั่งนี้ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีครับนี่ นี่ครับ สองตา ครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเฮาขุดบ่ดีนะครับ เสียมไปโดนตานี่คือจบ ซื้อไปบ่มีตาสิออกนะครับ หน่อใหม่มันก็บ่ออกนะครับ หน่อพันธุ์ เหง้าพันธุ์ที่ดีต้องนี่ครับ ต้องมีตา ต้องมีตา ต้องมีตานะครับ แล้วกันนี่ครับ จ๋าๆ เลยพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ครับ สามเลยครับ ฝั่งนี้อีกครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ หน่อนี่สุดยอดครับนี่ เหง้านี่สุดยอดเลย ครับ เอาไปปลูกครับ ติดแน่นอนครับ ครับ ก็มีทั้งหมด 10 กิ่งแหละครับ โอ้ บ่แม่นกิ่งเหง้านะครับ มีทั้งหมด 10 เหง้า ครับ พี่น้องบ่ต้องสั่งบ่าวโชคเด้อครับ เพราะว่าเบิดแล้วนะครับ พี่น้อง บ่าวโชคถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ บ่าวโชคปลูกปีเศษๆ ปีกว่าครับ ปลูกไว้ปีกว่าก็ได้ขายแล้วครับพี่น้อง ครับ ขายเหง้าขายหน่อล่ะครับ บ่าวโชคถึงได้ปลูกไผ่ครับ เอาส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ก็แล้วละครับนี่ งามๆ นี่ครับ มีแต่กิ่งแบบนี้ล่ะ ทั้งหมดก็ 10 กิ่งนะครับ โอ้ บ่แม่นกิ่งเหง้า <laughs> เว้าผิดอีกแล้ว โอเคครับ ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้อง ติดตามให้กำลังใจบ่าวโชคเสมอมาครับ สวัสดีครับ ครับ แล้วแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับ